มากินก๋วยเตี๋ยวผัดไทยริมคลองจ้าวันนี้
ตอนนี้ก็เป้ คือเพื่อนที่ทำงานมันเข้า จอดในใช่ไหมครับ
ถึงร้านแล้วจ้า ผัดไทยชายคลอง ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนอะ หาเพื่อนไม่เจอ หาลูกไม่เจอ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น พายเรือด้วย บรรยากาศได้อยู่นะ กำลัง บรรยากาศดีมากค่ะ เขากำลังตกแต่งหรือกำลังทำเพิ่ม
มา
เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะจ๊ะ คนเยอะมากเลยค่ะร้านนี้
ร้านลับ
มันร้านลับ ก๋วยเตี๋ยว เอ้ยอะไรนะ ผัดไทยชายคลอง
มี Google Map น่าจะมา
เปิดถ้าจะมาก็ต้อง ให้ Google เขานำทาง ได้อาหารมาแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นยำหมูกรอบ ตัวนี้จะเป็นผัดไทย กากหมูโบราณ ผัดไทย จานนี้ก็จะเป็น หมูกรอบกุ้งสด จานเบลอ ตัวโตมากกุ้ง มา ชิมกัน ชิมค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวดี อร่อย ถือว่าคนเยอะ ต้องปรุงอะไรเพิ่มอ่ะ ยำหมูกรอบ ยำแซ่บมาก เป็นไฟมาแล้วลูกมา ขอบคุณค่ะ มาแล้วลูกมา
ขอทำปลาฉบะก่อนแม่
เป็นไฟ ผัดไทยชายคลอง จานนี้ก็แบบ โบราณนะคะ จานที่ใส่มา บรรยากาศแบบบ้านๆแต่รสชาติอาหารในบ้านค่ะ
เฮ้ย
อร่อยแซ่บมาก เมนูเยอะดี บรรยากาศชายคลอง
อุ้ย
กับหมูกรอบอร่อยปะ
อร่อย น้ำยำแซ่บมาก
แม่มันจะเห็นไหมอ่ะ
พูดไปเดี๋ยววันหลังมาใหม่
อร่อยมาก ตอนที่สั่งอะ สั่งมันหิว แต่พออาหารมาถึงคือมันเยอะ แล้วกินไม่ไหว แต่ก็พยายามกิน ดูหมูกรอบเขาว่าชิ้นใหญ่มาก หั่นครึ่ง เฟรนช์ฟรายก็เยอะ กินช่วยลูกอีก คำโตโต น้ำยำก็แซ่บ อร่อยต้องมาอีกรอบ ร้านลับๆ ในซอยเล็กๆ อร่อยมากมาย ผัดไทยชายคลอง บรรยากาศดีคนเยอะ เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยคนจะเยอะหน่อย มาไม่ขาดสายเลย เขาก็กำลังจะต่อเติมร้าน ที่นั่งต่อ เย็นสบายค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะมา เข้า Google Map ได้นะคะ
บางคูวัดปทุมธานี
บางคูวัด ปทุมธานี ผัดไทยชายคลอง บรรยากาศดี ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้ แต่ข้างในกว้างขวางมากเลยนะคะ อาหารอร่อย รสชาติดี ไม่ผิดหวัง ใครมาเชิญแวะมาได้นะจ๊ะ เตี๋ยวผัดไทยชายคลอง